สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพามาทำตุ๊กตาปูนปลาสเตอร์กันนะคะ ไปดูขั้นตอนการทำได้เลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราต้องแกะถุงปูนกันก่อนเลยนะคะ จากนั้นให้เทปูนลงในภาชนะที่เราเตรียมไว้นะคะ สักประมาณเศษ1/2ของถุง หรือประมาณสักครึ่งถุงก็ได้ค่ะ เพราะว่าปูนแข็งตัวเร็วมาก เดี๋ยวจะเทใส่พิมพ์ไม่ทันเอา แล้วก็ผสมน้ำลงไปสักประมาณ1แก้วนะคะ หรือจะกะปริมาณกันดูเอาก็ได้นะคะ แต่อย่าให้น้ำเยอะเกินไปหรือน้อยเกินไปจนเหนียวจับตัวเป็นก้อนนะคะ เพราะถ้าจับตัวเป็นก้อนปุ๊บปูนก็จะไม่เข้ารูปตามที่เราเตรียมพิมพ์ไว้นะคะ หลังจากนั้นก็คนๆๆๆนะคะ ประมาณสัก 2-3 นาทีนะคะ แต่อย่าคนแรงนะคะ เดี๋ยวจะเกิดฟองอากาศเอา แล้วจะทำให้ตุ๊กตาเป็นรูไม่สวยได้นะคะ ระหว่างที่ผสมปูนนะคะ อย่าลืมเตรียมพิมพ์ เอาพิมพ์ไปแช่น้ำไว้ก่อนนะคะ เราได้เตรียมพิมพ์ไว้ทั้งหมด 6 แบบด้วยกันนะคะ ที่คิดว่าจะพอสำหรับอัตราส่วนที่เราผสมกันในครั้งนี้นะคะ ในระหว่างที่เทปูนใส่พิมพ์อย่าลืมบีบพิมพ์ไว้ตลอดด้วยนะคะ เพื่อให้ปูนเข้าไปตามรูปทรงของพิมพ์ที่เราเตรียมค่ะ เราจะใช้เวลาในการรอปูนแข็งตัวประมาณ 10-15 นาทีนะคะ จึงจะแกะออกจากพิมพ์ได้ สิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งนะคะ เราจะต้องทำให้พื้นเรียบที่จะให้ตุ๊กตาตั้งได้นะคะ ถ้าทำพื้นเอียงตุ๊กตาก็จะเอียงตามไม่สวยแน่เลย ครบแล้วได้เวลาแกะออกจากพิมพ์แล้วค่ะ ข้อควรระวังตอนแกะออกจากพิมพ์นะคะ ระวังกระเด็นเข้าตาด้วยนะคะ
เราจะมาแกะนอนตัวนี้นะคะ
น้องทีเล็ก
นอนทีนี้
อันนี้ไม่ขอเข้ามาเพื่อนเราคนที่วัน
โอ้กับใช้ได้ไป ใช่สิ
มันนอนอ่ะ อันนี้มันจะมี
ตรงที่เราไม่เจ็บ
ปุ่มจ้ะ
อันนี้รายละเอียดมันเยอะ
นี่ระวังนะระวังหางน้องนะ
อุ้ยถอดยากถอดเสื้อยากจังตัวนี้ อ้าวพร้อม 3 4
1 2 3
ห่างได้ไหม
ขอค่ะ
เอ๊ะ
ได้ไหม
ทำไมมันเป็นลายอุ่มๆอ่ะ
เอาเป็นแบบไหน
ก็น้องทีเล็กอ่ะ
เหมือนพญาครุฑเลย
ดูดี
เอาเนี่ยตรงไหนมันแตก
แน่ เรื่องนี้น่ารัก
นี่นั้น
น้องชื่ออะไร
น้องสมบูรณ์แบบค่ะ
เฮ้ย
นอนคือ
น้อน
ทำไมมันเหมือน
นั่นคือ
ยาน้ำ
คนทำกัน
งาน้ำ
เหมือนไงน่ะนิ่ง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 
เฮ้ย เหมือนกันนะ
เนี่ยไม่มีเขี้ยวอ่ะ
เที่ยวไหนเหรอ
กูเนี่ย
หมดเที่ยวแล้ว
น่ารักนะ นั้น
อันที่เรามือแหลมวะ
เห็นเล็บขบไหมอ่ะ
ถ้าไม่เห็นเราตอนแรก
ตอนแรกไม่เห็นหรอกเขาพูดอ่ะ
สวยเนาะ
อันนี้ขั้นตอนอะไรคะ
ติดน้ำ โอ้ย
ต้องขอบคุณไอ้อะไรเขาเรียกอะไรวะตะหลิวเหรอเขาเรียกอะไรวะ พายสับปะรด
ไอ้มันเป็น
ไม่ใช่
ครับต้องขอบคุณพายไม้จาก วงเล็บที่ขึ้นราแล้ว จากครูบิ๊กนะครับ
กลัวกูผี
ดูเลยนะ
ไม่ใช่กลัวคุณผีนะกลัวกูผี อ๋ออันนี้เอาแช่น้ำ
เสร็จครบแล้วค่ะทุกคนได้ตามที่ต้องการแล้วทีนี้เราจะมาลองระบายสีกันดูนะคะ ขั้นตอนนี้มีเด็กๆมาช่วยทำด้วยเด็กๆตื่นเต้นสนุกสนานกันใหญ่เลยค่ะ สีที่เราใช้นะคะ เราใช้เป็นสีโปสเตอร์นะคะ เรามาดูกันเลยว่าตุ๊กตาปูนปลาสเตอร์ของเราจะออกมาเป็นยังไงไปดูกันเลยค่ะ ตั้งใจกันสุดๆไม่ยอมแพ้กันเลยทั้งนักเรียนและครูเลยค่ะ มีช่างภาพมืออาชีพมาถ่ายทำให้ด้วยค่ะ เห็นฝีมือช่างภาพของเราแล้วเป็นไงบ้างคะทุกคนโหนี่กุมขมับกันเลยทีเดียว ระบายสีสำเร็จแล้วค่ะทุกคนก็พอได้อยู่นะ ฝากติดตาม subscribe ช่องของเราด้วยนะคะไว้เจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ